สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการวิเคราะห์วิจารณ์นางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมิน แล้วก็ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามานะคะ เพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนมีอยู่คลิปหนึ่งที่แอดมินวิจารณ์มิสแกรนด์ไปนะคะ ว่าคัดเลือกนางงามปีนี้ไม่โดนใจ FC เมินและหุ้นร่วงถามว่ามันคือจุดจบของมิสแกรนด์ยังไม่ใช่เขาแค่สะดุดนิดหน่อย เขาแค่สะดุดนิดหน่อยนิดหน่อย แอดมินเคยทำคลิปอีกอันนึงไปด้วยแอดมินบอกว่าน้องหลินจับตาดูให้ดีต่อไปในอนาคตคนนี้แหละจะเป็นนักธุรกิจหญิงเบอร์ต้นๆของเมืองไทยแอดมินยังไม่เคยถอนคำพูดนั้นนะ ยังไม่เคยถอนคำพูดนั้นนะน้องหลินใช่เขาอาจจะดูไม่สูง ความสวยอาจจะน้อยหน่อยรูปร่างอาจจะไม่ใช่นางงามมากน่องอาจจะทู่ๆตันๆคือเมื่อเทียบกับผู้หญิงที่เป็นนางงามคนอื่นๆแต่เขาคว้ามงมาได้อย่างนี้แอดมินว่าเขาไม่ธรรมดาและเขามีภารกิจหนักกว่านางงามคนอื่นๆตรงที่เขาต้องกลบจุดด้อยของตัวเอง สถานภาพของเขาตอนนี้เหมือนใครรู้ไหม เหมือนปอยตรีชฎา ปอยตรีชฎาทุกคนรู้นะว่า น้องปอยแก perfect มากถูกป่ะ แต่แกเคยพูดอยู่คำหนึ่งนะตอนแกให้สัมภาษณ์แกบอกว่าลองมาเกิดเป็นปอยไหมล่ะจะรู้ว่ามันไม่ง่าย ลองมาอยู่ในสถานะเดียวกับที่ปอยเป็นอยู่ตอนนี้จะรู้ว่าไม่ง่าย หนึ่งทำยังไงให้ดูเหมือนผู้หญิงทุกกระเบียดนิ้วและสอง น้องปอยนี่ เสียงก็คล้ายผู้หญิงแล้วนะ คือถ้าพูดจริงๆเสียงแบบเต็มปากเต็มคำแอดมินว่ามันจะคล้ายๆมันก็คือเสียงผู้ชายนั่นแหละอะพูดตรงๆแต่ว่ามันก็ต้องมีเทคนิคมีอะไรบางอย่างที่บังคับเสียงให้มันเหมือนผู้หญิงอะคือต้องทำให้เหมือนผู้หญิงที่สุด จริตจะก้านแล้ว การที่ขึ้นมาเป็นนางงามขนาดนั้นใช่ไหมมันมีภาระอย่างที่ต้องแบกคือต้องสวยอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่คุณมา ในร่างของผู้ชายโอเคถึงแม้จะศัลยกรรมอะไรมาแล้วเป็นเพศหญิงใดๆก็ตาม แต่คุณก็ต้องทำให้มันเหมือนผู้หญิงทุกกระเบียดนิ้วและแม้กระทั่งการเก๊กเสียงให้เหมือนผู้หญิงคิดว่าง่ายไหมล่ะ ไม่ง่ายนะไม่ง่ายดังนั้นเหมือนกันน้องหลินเหมือนกันใช่ฉันไม่ได้สวย perfect เหมือนนางงาม แล้วมันก็เป็นหน้าที่ของฉันเองที่จะต้อง กลบจุดด้อยและเชิดชูจุดเด่น ปัญหาแรกที่ต้องทำก็คือเวลายืนถ่ายรูปรวมหมู่จะทำยังไงให้ตัวฉันเด่นออกมาให้ได้ในฐานะที่ฉันมีมง ในฐานะที่มงมันอยู่บนหัวฉันนะฉันจะทำยังไงให้ฉันเด่นออกมากว่าใครให้ได้ โจทย์ยากไหมอะ ถามจริงถ้าเราเป็นหลินกดดันไหมก็กดดันนะ ก็กดดันนะแต่ไม่เป็นไรแอดมินเห็นภาพหลังๆเขาแล้วรู้สึกน้องเขาจะแก้ได้ละเริ่มจะแก้ได้ละแล้วทำให้เขาเด่นออกมาได้ละแรกๆอาจจะยังจับจุดไม่ถูก ในส่วนของบอสแอดมินเหมือนได้ข่าวแว่วๆหรือแอดมินฟังผิดไม่รู้เหมือนคุณแวนป่าวันนั้นเขาออกมา โพสต์เหมือนกับว่าปีหน้าไม่แน่ว่าเขาอาจจะแยกเป็น2เวทีหรือเป็น2ช่อง2ส่วนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ถ้าแอดมินอ่านไม่ผิดนะ เหมือนเขาบอกปีหน้ากำลังคิดกันอยู่ว่าจะแยกเป็น2ส่วน2ช่องอาจจะเป็นนางงามไปเลยด้านนึงแล้วอีกด้านนึงก็เป็นศิลปินดาราอะไรไปเลยด้านนึงไม่รู้นะ แต่มาถึงจุดวันนี้ปีนี้เรารู้ละว่าแฟนคลับอยากให้แยกอย่าเอามาปนกัน นั่นคือทางออกที่ดีที่สุดไม่เป็นไรค่ะปีนี้มิสแกรนด์สะดุด คนเราก็ต้องสะดุดกันได้ทำงานใหญ่ถูกป่ะไม่มีใครที่จะแบบทำอะไรแล้วราบรื่นตลอดถูกไหมถูกไหม ดูรูปกันหน่อยละกันนะ น้องหลิง สวย จริงๆหน้าเขาเป็นคนสวยอันนี้เห็นไหมยืนถ่ายหมู่เขาชักจะเด่นขึ้นมาแล้วเขาชักจะไม่ใช่เตี้ยเหมือนคนแบบ อันนี้น้องใบมิ้นเห็นไหมตะกี้รูปตะเกียเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เขาชักจะสูงละเขาไม่ได้แบบว่าโอ้โหเตี้ยจนน่าเกลียดไม่ละไม่ละ เขามีการพัฒนาตัวเองแอดมิน แอบไปดูส้นรองเท้าเห็นไหมอันนี้ถ่ายรวมๆกับคนอื่นก็ชักจะเด่นขึ้นมาบ้างแล้วบางรูปเตี้ยกว่านี้อีกแต่อย่างรูปนี้ยังดูว่าเตี้ยอยู่นะ มันต้องมีทางแก้มันต้องมีทางแก้ถ้าถ่ายเดี่ยวๆรอดอยู่แต่ถ้าถ่ายกับกลุ่มกับอะไรอย่างเงี้ยต้องมีทางแก้ว่าจะทำยังไงให้ฉันเด่นออกมาจริงๆและที่สำคัญที่บอสจะปลื้มมากเลยก็คือตอนนี้ต้องเร่ง make money ให้สุดๆไปเลยอย่างน้อยดีเห็นไหมถ่ายรูปหมู่ ปกติเขาจะเตี้ยกว่าใบมินเยอะเหมือนกันอันนี้พอๆกันแล้วนะ จุดทางแก้ของมิสแกรนด์อีกอย่างหนึ่งที่จะทำได้นี่เห็นไหมถ่ายรูปหมู่แล้วมันอาจซักสูงพอๆกันแล้วจุดทางแก้อย่างที่มิสแกรนด์พอจะทำได้คือการประกาศงบไตรมาสแรกของปี 2024 ผลกำไรต้องออกมาให้ดีที่สุดอะค่ะ ผลกำไรต้องออกมาให้ดีที่สุด แล้วมันจะเป็นการ ล้างข้อครหาอะไรหลายๆอย่างได้เลย เพราะตอนนี้มันเริ่มมีกระแสข่าวบอกว่า มันก็ไม่แปลกใจหรอกที่หุ้นมันร่วงอย่างเงี้ยก็มันกลับไปสู่ธรรมชาติของมันกลับไปสู่ในสิ่งที่มันควรจะเป็นไง ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเอ้ย มันจะแย่ หรือมันจะอะไรเพราะว่ามันก็ เป็นการ กลับเข้าไปสู่จุดเดิม ที่มันควรจะเป็น นะคะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจ ว่ามันไงก็เขาบอกว่าเหมือนกับเขาก็มองว่า แหมก็ธุรกิจเขาก็ได้แค่นี้แหละมันก็หุ้นก็มาท้ายสุดก็หล่นลงมาตามความเป็นจริงก็เหมาะสมแล้วนี่ แต่มินกลับมองว่า ตอนนี้ <laughs> ก็มีเสียงดูถูกดูหมิ่นวิจารณ์มิสแกรนด์เข้ามามากและตามวิสัยของบอสก็คือ เดี๋ยวแกก็จะทำให้มันเชิดชูขึ้นมาเองแหละ เนาะคือแอดมินเคยบอกแล้วพวกเรารู้จักผู้ชายคนนี้มาเป็น10 ปีแล้วอะถ้าก่อนที่แกจะคร่ำหวอดในวงการนางงามแกก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง เราก็เห็นหน้าเห็นตาแกคุ้นหน้าคุ้นตาแกอยู่นะสำหรับบอสณวัฒน์แล้วยิ่งมาแก จัดประกวดนางงามอะเราก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไง คือ แกพูดอะไรไว้แล้วแกต้องทำให้ได้แล้วไปให้ถึงแกไม่เคย ผิดคำพูดนะ มีพูดตรงๆแกไม่เคยผิดคำพูดนะ ถูกป่ะแกพูดยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่บางคนอาจจะบอกแอดมินแกมีเคยผิดคำพูดก็แกบอกแล้วไงว่าถ้านางงามแล้วหุ่นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเวทีนั้นก็เสื่อมไปเอง แอดมินว่าอันนั้นใช่แกอาจจะพูดอย่างนั้นแต่ตอนนี้แกก็เคยบอกแล้วว่ามิสแกรนด์ตอนนี้ไม่ใช่ประกวดหานางงามแล้วแต่ประกวดหาศิลปินดาราโอเคแกอาจ จะเลือกมาผิดในปีนี้แต่ไม่แน่ว่าปีหน้าอาจจะดีขึ้นแล้วหาทางแก้อันนี้เอารูปนี้มาให้ดูของเอลซ่าไปประกวด Miss Eco International ที่อียิปต์ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าบอสพูดคำไหนคำนั้นตอนแรกเหมือนเอลซ่าเขาจะไปประกวดมิสอะไรสักอย่างแล้วเจอแม่ปุ้ยแย่งเวทีไปประมาณนั้นป่ะเลยหลุดแล้วบอสบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไปอีกเวทีแล้วก็ส่งมาจริงนะคะ อันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่ยืนยันได้ว่ามิสแกรนด์ยังไม่จมยังไม่หายชาลอตไปเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างไอ้มันจำไม่ได้แล้วคนไปแห่ต้อนรับล้นหลาม เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างโทษนะไอ้มันจำไม่ได้จริงๆนี่แหละ Beauty Lock Beauty Lock นะคะ และคนแห่ไปต้อนรับล้นหลามมากอ่ะแสดงว่าแฟนคลับยังหนาแน่นอยู่จ้าเยอะนะเยอะนะ อ่ะ แอดมินขอบอกอย่างนี้ละกันแค่สะดุด นี่ เอลซ่าไปประกวดที่อียิปต์ตอนนี้สถานการณ์ของมิสแกรนด์ตอนนี้แค่สะดุดแต่ต้องรีบกลับตัวให้ทันนะ อย่าปล่อยให้มันไปนานไปนานเดี๋ยวมันจะกลับตัวยากโดยเฉพาะราคาหุ้น นะคะ อันนี้เอลซ่าดูบึบบับดูบึบบับแต่ก็สวยแหละสวยตามธรรมชาติ เขาไม่ได้ไปเสริมหน้าอกเสริมสะโพกอะไรมาเลยเนาะ เอาดูลีลาการเดินของเอลซ่าหน่อยนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมคือสิ่งที่แฟนคลับมิสแกรนด์อยากเห็นในการประกวดปีที่ผ่านมา ใช่ไหมปีที่ผ่านมานี่ก็ต้องยอมรับว่าสาวงามหลายคนเดินไม่ค่อยดีเลยเพราะเขาอาจจะมองว่าปีนี้บอสไม่ได้เน้นนางงามเน้นการขายของหลายคนก็เลยอาจจะทุ่มไปตรงนั้น แต่เนี่ยคือสิ่งที่แฟนนางงามอยากเห็นมาเดินแข่งกันอย่างนี้แหละอย่างที่เอลซ่าเดินเนี้ยแหละ อยากเห็นอย่างเงี้ย นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่แอดมินคิดว่ามัน เขาแค่สะดุด แล้วเดี๋ยวปีหน้าลองมาดูกันละกันว่าบอสจะแก้เกมยังไงแต่โดยนิสัยบอสแอดมินว่าแกไม่ยอมอยู่แล้ว ยิ่งแบบว่าเจอเสียงดูถูกดูหมิ่นหรืออะไรแกยิ่ง พังงาดอะแกเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างนั้นคือชอบเป็นคนชอบเล่นเกม ชอบเอาชนะในเกมชอบอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวแกก็พังงาดขึ้นมา แล้วแกก็รู้นะว่าตอนนี้หุ้นแกอย่างเงี้ยหลายคนไม่พอใจเดี๋ยวแกก็คงจะหาวิธีทำให้มันขึ้นมาจนได้อะนะจนได้อะนะ แอดมินก็โล่งใจอยู่อย่างนึงนะก็คือว่า ไปดูนักวิชาการบางท่านเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าปีนี้ยังไม่เกิดสงครามโลก อาจจะอีก4 ปี 5 ปีข้างหน้าก็ตรงกับนักโหราศาสตร์บางท่านก็บอกปีนี้ยังไม่ใช่อาจจะ 4-5 ปีข้างหน้าวิจารณ์ตรงกัน เพราะถ้าปีนี้เกิดสงครามโลกนะ จบจ้ามิสกงมิสแกรนด์ หุ้นเฮิ่นในตลาด แม่จักรพงศ์ก็จบถ้าปีนี้เกิดสงครามโลกแย่ไปหมดเลยแล้วก็โครงการอะไรอะที่บอสจะทำอยู่ทำเป็นแอปเลยมาจบหมด ยังดียังพอมีเวลา 4-5 ปีเตรียมตัวกันไปนะจ๊ะฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงทั้งเวทีแม่แอนแล้วก็เวทีของบอสณวัฒน์เราก็เอาใจช่วย ให้ไปได้เด่นดังทั้งสองเวทีเพราะนั่นหมายถึงอะไร หมายถึงเม็ดเงินจากต่างชาติจะเข้ามาประเทศเราหมายถึงประเทศเราจะมีการจ้างงานมากขึ้นหมายถึงประเทศเราจะเป็นที่รู้จักในสายตาประชาคมโลกมากขึ้นก็ขอภาวนาให้สองเวทีนี้ไปได้ด้วยดีแล้วกันนะโอเคค่ะวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ